มา เด้อ
Ja, fina. Lyfter bort de här grenarna.
ป้าติดท้อ นี่สิ พ่ออะ
Oj.
De är stor. จัดขาเห็ดจ้ะ ค่ะแม่แป้งถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะผลงานของวันนี้นะคะ อึงตึงเต็มต้นเลยพี่น้องอุ้ยน้องผักขม เดี๋ยวเก็บไปลวกกินกันเนาะเฮาผักขม นี่ แบ่งเวลาให้เห็ดให้สวนหน่อย ทุกคนเชอรี่สุกเต็มต้นแล้วจ้า แม่แป้งพาแวะมาเบิงสวนก่อนลงไปหาเห็ดต่อนะจ๊ะเนาะเบิงดู เซ็ตโจรเดี๋ยวมีเวลาก่อนมาเด็ดรอมันสุกนิดนึงเนาะ เดี๋ยววัน ศุกร์นี้แม่แป้งพาไปเยื่อนเชอปิงกะไปเก็บเห็ดเยื่อนเชอปิงแล้วก็ไปเก็บเอ่อ ผลไม้เนาะพลุ่มมอนมาดองกันจ้ะมามา ไอ้ยะ ราสเบอร์รี่แม่แป้งได้กินแล้ว น่ะ อึงตึงเต็มต้นเลยพี่น้องอุ้ยคุณน่ะผดโพบอกโม่บอกแตงงามหลาย ผักงามแล้วจ้าพี่น้องจ้า ผักงามแล้วโอ้ยผักงามงาม หญ้าก็งามจ้าเดี๋ยวมาถอนหญ้าน้ำกันเนาะเห็นเซลเลอรี่ไหม ตรงโอหรือขึ้นช่ายนะจ้า ว่าแล้วก็คิดหอดก๋วยเตี๋ยว มันฝรั่งออกลูกออกดอกแล้วจ้าพี่น้องผักขมเดี๋ยวเก็บไปลวกกินกันเนาะเฮาผักขม ผักขมงามงามผักขมบ้านเฮา ใส่ละแร่ดิสเฮาไปทางใดเบิด โอ้ยคือมากินของกันจนเมิดสูเอ้ย เนี่ยสังเกตจะเห็นไหม แต่ดิสแม่แปงโอ้ยน่าละโตนแท้ โอ้บ่ไหวสู่หอยทากบ่ไหวถอนหญ้าให้แม่แป้งก่อนเนาะตอนที่เข้าป่าหาเห็ดเด้อจ้ะเด้อ นี่ แบ่งเวลาให้เห็ดให้สวนหน่อย ทำแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็แล้ว ถอนหญ้าต้องมาถอนอันฝนตกใหม่ๆนี่จ้ะ ฝนฝนตกนี่แหละ มันจึงจะถอนง่ายดี เดี๋ยวให้แป้งถอนผู้เดียวกันเด้อ เห็นไหมแม่แป้งได้เยอะมากแล้วเกือบเสร็จแล้วจ้ะ คุณนะจ้าเดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดก่อนแล้วจ้ะพี่น้องจ้าไปเก็บเห็ดน้ำแม่แป้งมาตามมา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าลุงป้าน้าอาจ้าแม่แป้งพามาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้อง หลบอยู่ ข้างหลังเลย โอ้ยคนเก็บเอาเก็บเอา
Vi ska gå, ska vi gå uppåt?
Vi går uppåt, vi går tillbaka våra plats. Tada! จะเก็บกองไว้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยตัดขาเอา ตัดขาเห็ดจ้ะ มีลุงป้านาอาอยากให้ตัดขาเห็ดให้ดูนะคะ ตัดให้เบิ้งหน่อยเด้อจ้าเด้อ เยอะฮะ ขาอบอวบเนาะ ฮะ เยอะฮะ ซัมมาพลัส
Alla små, små, små. Jag skiter i det. Jag kollar lite här också. Så vi vet.
ทุกคน มาอยู่หมองเอายาก ลองดู เขาตัดต้นไม้ทับ ทับเห็ด เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเป็นการที่เก็บเห็ดทรมานมาก คือมือหนึ่งยันต้นไม้ไว้ มือหนึ่งเก็บนะคะ ทุกคน ดู กล้องเอียงกระแทกเลยอย่าว่ากันเด้อ
Kom också.
ทุกคนดูดูดู ดูค่ะ ปาติโท พ่นบินพี่น้องเอ้ย พ่นบินอีกแล้ว ขนาดนี้ก็ไปบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
De var fina.
มาเด้อ
Lyfter bort de här grenarna.
And it's small fortfarande.
Ja. De minsta.
โอ้โอ้ตีลังกาพ่อเอ้ย
Inte hit senare.
ใหญ่แล้วลุงป้านาอาจ้ะ คุณ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง ก็ละแฮะ แฮ นี่สิ พ่ออ่ะ
Oj.
De är stor. เนี่ย ป้าติดท้อ เลือกเอาเฉพาะใหญ่ๆก่อนนะพี่น้อง น้อยๆไว้ก่อน น้อยๆตะมุตะมิก็โอ้ยหัวขาด หลุดมาแล้ว นี่หัวใหญ่มาก อวบมาก จับพี่น้อง มันไหน
Den er fin, ja. Holder det oppe litt.
ไงล่ะพี่น้องขาใหญ่ใหญ่ นั่นน่ะ มามา อันนี้ต้องค่อยๆเอานะ อืม สวัสดีค่ะลุงป้าน้าอาค่ะแม่แป้งถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะผลงานของวันนี้นะคะ เห็ดทุกครั้งที่เห็นแม่แป้งเก็บมาแบบขี้เหร่ขี้เหร่เก็บเร็วๆอะไรเงี้ย มาถึงบ้านแม่แป้งก็จะมาทำความสะอาดนะคะ ตัดขาให้เสมอกันให้เรียบร้อยเห็นไหม แล้วก็เอามาล้างเลยนะคะ คือไม่ได้ล้างทีละดอกทีละดอกนะคะ คือตัดตัดขาให้เรียบร้อย แล้วก็ก็คือไม่ต้องปัดไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ก็คือเอามาล้างน้ำแบบเร็วๆเร็วๆแบบให้มันแบบไม่ให้เห็ดมันมีโอกาสได้อมน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาผึ่งเอามาเสด็จอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยชั่งให้ลูกค้านะคะ คือชั่งน้ำหนักก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วก็เอามาชั่งอีกรอบหนึ่งคือไม่โกงลูกค้านะคะ ไม่ใช่ว่าเออล้างแล้วก็เอามาชั่งอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งลูกค้านะคะ ไม่เอาค่ะ อันนี้คือโกงลูกค้าจริงๆค่ะ เราทำดีๆ เราทำด้วยความซื่อสัตย์ของเราก็จะดีนะคะ เนี่ย ลูกค้ามีความพึงพอใจทุกๆคนเลยค่ะที่เอาของแม่แป้งไปนะคะ อืม นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เขาสะเด็ดน้ำอะไรเรียบร้อยก็ส่งลูกค้าเลยค่ะ นี่สวยงามค่ะทุกคนดูค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่แป้งไปก่อนแล้วนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแม่แป้งขอบคุณทุกสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติชม และส่งกำลังใจมาให้แม่แป้งเยอะมากเลยนะคะ ติเตือนแม่แป้งมาด้วยความรักความเอ็นดูจริง ๆ นะคะ แม่แป้ง ขอขอบคุณจากใจเลยนะคะ บางท่านก็อาจจะติเตือนแบบใช้คำที่สุภาพมากนะคะ ไม่ได้ใช้คำที่หยาบคาย แต่มันก็ทำให้แป้งแป้งรู้ว่าทุกคนอยากให้แม่แป้งพัฒนาตัวเองจริง ๆ แล้วก็อยากให้แม่แป้งมีรายได้จริง ๆ อยากให้แบบ อือหือแม่แป้งซึ้งอ่ะ ไม่มีคำจะพูดคำไหนแล้วนะคะ ทุกคน ไม่มีดราม่านะคะ ทุกคนแม่แป้งซึ้งจริง ๆ ขอบคุณทุก ๆ คนจริง ๆ นะคะ อ่านทุกคอมเมนต์เลย ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ปกป้องดูแลและเอ็นดูแม่แป้งตลอดมา ขอบพระคุณจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะคะ สวัสดีจ้า